โอเคครับผมคุณผู้ชมขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมอ่าปาทังโกะนะครับกับเกม Minecraft กันอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้ก็จะกลับมาเล่นอ่า Minecraft Mod กันต่อเลยนะครับส่วนก็เราไปเริ่มกันเลยนะครับอ่าต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ไปอ่าขุดแล้วก็สร้างมาได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ก็พักไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ ก็คือแบบ เอาง่ายๆไม่รู้จะตกแต่งบ้านยังไงครับดูดิ <laughs> คือผมคราฟกระจกมาค่อนข้างที่เยอะนะทุกคนแต่แบบว่า คือถ้ามันใส่กระจกไปมันก็จะดูตลกไปทุกคนผมก็เลยแบบว่า เฮ้ย ยังคิดไม่ออกอ่ะ ผมว่าจะสร้างไอ้ตรงนี้แบบว่าเป็นเหมือนแบบ modern หน่อยๆนะครับทุกคนก็ เออ รอก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนอนก่อน ตอนนี้คือ monster มันจะจัดๆเลยนะฮะ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรานอนก่อนแล้วกัน คือผมอยากไปลง mod ดาบมากๆเลย เพราะว่าเขาเรียกไง จะได้ฆ่าซอมบี้ได้ไวขึ้นด้วยแหละประเด็นนะครับ โอเค ก็คือที่เราสัญญาตั้งแต่ อี พี ที่แล้วทุกคน เราจะไปสำรวจหอคอยตรงนู้นกันนะครับ คือผมก็เดินไปหน่อยนึงแล้วแหละนะ มันไม่ได้มีแค่หอคอยเดียวครับทุกคน มันมีเอ่อหลายเลย โอ้ยเดี๋ยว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  มันมีหลายอันเลยนะทุกคน ก็เดี๋ยวลองไปสำรวจดูครับทุกคน โอเค let's go จัดไป คือเดี๋ยว อี พี นี้เราก็จะมาสำรวจละกันนะครับนะ โอเค เมื่อกี้เสียงมันน่าจะใกล้ไมค์ไปหน่อย เอ้ย ไกลไมค์ไปหน่อย อ่ะ ตรงนี้คือนี่ครับ เรามาถึงหอคอยแล้ว แต่มันก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ มันเหมือนจะเป็นหอคอยธรรมดาหรือเปล่าวะ เดี๋ยวผมลองขออนุญาตขุดนะฮะ น่าจะเป็นหอคอยธรรมดานะ ข้างบนมันมีอะไรปะ คือผมอยากรู้ไง โอเค เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูกันว่าข้างบนมันจะมีอะไรไหมนะครับทุกคน let's go let's go เอ้ย ดอกอะไรอะเดี๋ยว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 แป๊บนึงขออนุญาตนี้ก่อน ไม่น่าจะมีอะไรครับคนมันเป็นแค่กระจกอย่างเดียวเนาะ ไม่น่าจะมีอะไรครับ <coughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยว อี พี นี้เราเดินสำรวจหน่อยแล้วกันนะครับ อ่า นะ น่าจะแจ่มแมวมากๆเลย โอเค let's go อันนี้คืออะไร อ๋อ น่าจะเป็นการปลูกอะไรสักอย่าง แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ปลูกครับทุกคน <laughs> นะฮะ นั่นไง ข้างหน้าก็มีหอคอย อันนี้น่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับ <coughs> ดูจากหอคอยมันรูปร่าง อ่า ลักษณะมันใหญ่ขึ้นนะครับ มันก็น่าจะเข้าได้แล้วแหละนะ คือจริงๆผมก็ไปสำรวจมันนิดนึงแล้วก็น่าจะเข้าได้แหละ แต่ผมยังไม่ได้เข้าไปข้างในไง โอเค ลองมาดูกันครับว่าข้างในจะมีอะไรนี่ครับ let's go อ่า ทางเข้าอยู่ไหนเอ่ย ทางเข้า ทางเข้า อ้าว ไม่มีทางเข้าเหรอเนี่ย เอาจริงดิ อย่าบอกนะมันก็คือหอคอยเหมือนกัน แต่มันไม่มีอะไรหรองั้นเหรอ เฮ้ย เอาจริงดิ ขออนุญาตนะ ขออนุญาตขุดเลยแล้วกันนะครับ มันมีทางเข้าไหม ฮึบ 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 มาทางนี้ ฮึบ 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 โอเค มาทางนี้ ฮึบ let's go โอเค โอเค ข้างบนนี้มีอะไรไหม ขุดดู ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าว มันก็มีทางเข้าไม่ใช่เหรอ อ้าว มันไม่ใช่ทางเข้าเนี่ย มันคือ เหมือนจะเป็นที่แบบสังเกตการณ์เฉยๆหรือเปล่าทุกคน น่าจะประมาณนั้นนะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสร้างมาเพื่ออะไรนะครับ โอเค ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ได้รู้แล้วทุกคนนะ ก็ได้เวลา let's go กันต่อแล้ว โอเค คือผมอยากจะเดินสำรวจใน อี พี นี้ คือที่บอกว่าอยากจะไปลง mod เพิ่มเติมนี่ยังไม่ได้ไปลงมาเลยนะทุกคนจริงๆแล้วคือแบบ ไม่รู้จะลง mod อะไรแล้วทุกคนคือมันลงเยอะแล้วไงนะเออแต่ผมรู้แล้วตอนนี้ว่าจะลง mod อะไรเพิ่มก็คือ mod ดาบนะครับทุกคน แล้วที่โล่งนะจะมีอะไรอีกไหมอ่ะเฮ้ย carrot seed อ้าวเรามีเม็ดแครอทนะทุกคนเฮ้ยข้างหน้าเป็นหมู่บ้านใช่ไหม โอ้โหคือผมน่าจะเดินมาอีกหน่อยนึงก็เจอหมู่บ้านแล้ว คือน่าจะเดินมาอีกหน่อยนึงก็เจอหมู่บ้านแล้วทุกคนข้างหน้าเป็นทะเลทรายด้วยครับอือหือโหแล้วหมู่บ้านใหญ่ด้วยนะจริงๆแล้ว โอ้สุดยอดไปเลยอ่ะไม่เป็นไรโอ้ยแต่ครั้งนี้เกิดมาเจอหมู่บ้านใกล้ครับทุกคนอ๋อถือว่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ มาดูของของหมู่บ้านนี้แล้วกันนะครับผม อ่าอันนี้ก็ไม่มีอะไร แต่สิ่งที่ผมจะโดไปก็คือขออนุญาตนะครับนะก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งโดได้แหละเนาะยืมหน่อยเนาะ เออ ผมไม่ได้ขโมยนะครับ <laughs> ผมไม่ได้ขโมยนะผมแค่ยืมน่ะนะ โอเค นี่ก็ไม่มีอะไรนี่ก็ไม่มีอะไรนี่บ้านเล็กๆก็ไม่มีแต่ส่วนมากก็จะมีแต่บ้านเล็กๆว่ะทุกคน อ้าวเจอเบอร์รี่เต็มเลยอือสวยดีอย่างเงี้ยสวยดีสวยดี โอเคเดี๋ยวเรากลับไปปลูกที่บ้านเราด้วยสักสองต้นแล้วกัน หมดเลยแล้วกัน <laughs> ยังไงชาวบ้านมันก็มีของกินอยู่แล้วเลยเนาะอืม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูบ้านนี้ซิว่ามีอะไรให้เราบ้างปึ๊บ โอเคมีชุดให้เราใส่แล้วก็มีอานให้เรา อ่ะเราเจอม้าตรงบ้านเราพอดีครับเราก็มีอานพอดีโหถือว่าเยี่ยมยอดเลย อี พี นี้นะครับเฮ้ยข้างหน้าเป็นอะไรอ๋อ นึกว่ามันเป็นอะไรสีเหลืองเอ้ยสีแบบอันนี้มันเป็นเงากระทบนี่เองนะทุกคนตอนแรกก็ตกใจนะ เออแล้วทะเลทุย แล้วทะเลทรายมันมีอะไรบ้างวะเฮ้ย <laughs> ผมพูดอะไรของผม ทะเลทรายมันมีอะไรบ้างวะทุกคนเดี๋ยวลองไปดูกันก่อนนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรหรือเปล่าคือ อี พี นี้ก็อยากจะมาสำรวจนะแต่ก็ไม่มีอะไรเลยนะเออ เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะเอ้ยเดี๋ยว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  มันเกิดขึ้นได้ง่ายๆแบบนี้เลยเหรอวะทุกคนแบบนี้นะ เออแปลกแปลกครับทุกคนนะจริงๆ โอเค ตอนนี้เราเจอแคคตัสด้วยว่ะแคคตัสเล็กเหรอ นี่จะกินได้ปะ อ้าวมันปลูกได้ว่ะทุกคน อ่านี่นี่นี่ cactus fruit อ่าโอเคนี่ผมรู้จักอยู่ครับผมเคยเห็นเอ่อยูทูบเบอร์เขากินกันอยู่นะเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แบบนี้เฟี้ยวเลยเราเอาไปปลูกที่บ้านเราดีกว่ามันน่าจะต้องเอาทรายไปด้วยแหละเอาไปอืมถือว่าเยี่ยมยอดกระเทียมดองไปเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อนดีกว่า ระหว่างทางกลับบ้านมันอาจจะมีอะไรให้เราสำรวจก็เป็นไปได้นะครับทุกคนเด้อแล้วก็เออ เดินไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะอ่านั่นไงคืออะไรวะน่ะเดี๋ยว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 อู้หูเดี๋ยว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  ตอนแรกว่าจะกลับบ้านแล้วทุกคน ตอนแรกว่าจะกลับบ้านนึกว่า อี พี นี้จะกอยอีกแล้วเดี๋ยวมันมีอะไรวะด้วยวะเนี่ยทุกคนอันนี้น่าจะเป็นเหมือนกันปะหอคอยธรรมดาปะทุกคน ไม่น่าจะมีอะไรนะหรือว่าแบบถ้ามันขุดไปมันจะเจออะไรเงี้ยวะเฮ้ย อาจจะใช่วะ มันเหมือนมีเสียงอะไรอยู่ข้างใน ไม่น่าใช่หรอกนะ ก็จะเป็นอันนี้ธรรมดาหรอก แต่ทำไมผมทำไมผมได้ยินเสียงซอมบี้อยู่ทุกคน ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ข้างหน้านั้นนะครับ มันคืออะไรกันนะ ลองไปดูดิ เฮ้ย บ้านร้างเหรอ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ เฟี้ยวทุกคน เดี๋ยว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  บ้านร้างแน่ๆเลย เข้าไงอ่ะ เข้าทางไหนอ่ะ น่าจะเข้าฝั่งอื่นนะ ไม่น่าจะใช่ฝั่งนี้ อ่า นี่เปล่า เอ่อ ทางเข้าบ้าน โอเค เฮ้ย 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 ทุกคน มีโคมไฟให้เราด้วย ผมขอโดได้ไหม เฮ้ย สวย เอาจริง สวยเนี่ย โอ้โห เหมือนจะเป็นบ้านร้างนะครับทุกคน ประมาณนั้นนะ เออ น่าจะเป็นบ้านร้าง อ่า โอ้โห บ้านร้างจริงๆอ่ะ จริงๆแล้วทุกคน <laughs> ขอโดนี้กลับไปแล้วกันนะ เพราะว่าบ้านนี้ไม่น่าจะมีคนอยู่แล้ว เราก็โดไปเลยแล้วกัน แล้วกันนะ อืม เพราะว่าไหนๆบ้านมันก็ไม่มีคนอยู่แล้ว มันก็ไม่มีอะไรใช้อยู่แล้วเนาะ ก็นะครับ นะฮะ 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 โอเคฮะ ขอแลนเทิร์นด้วยนะ โอเคครับพี่ ขอบคุณครับ <coughs> อยากหาสิ่งประดิษฐ์ไปตั้งที่บ้านพอดีเลย โอเค ตรงกล่องมีอะไรไหม อ่า เป็นของธรรมดาที่ไม่ค่อยน่าสนใจมากครับทุกคน แต่ก็นี่ดีกว่าไม่ได้ครับ <laughs> โอเค เนี่ยผมมาที่เนี่ยเพื่อการนี้เลยทุกคน เพื่อมาขุดไอ้เจ้านี้เลยนะเนี่ย นี่เลย โอ้ยแต่จริงๆบ้านมันก็สวยนะ เออ แต่ถ้าแบบมันไม่ร้างอะนะ แต่มันน่าจะมีบ้านที่ดีกว่านี้นะ อืม โอ้โห สวย สวยมากเลยนะเนี่ย โอ้ สุดยอด สุดยอด โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยครับทุกคน น่าจะมีแค่นี้แหละ ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว มันก็น่าเป็นแบบบ้านร้างเฉยๆนะ อะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค let's go คือผมลงมอดมาเยอะกว่านี้นะ แต่เอ่อ อี พี นี้ก็น่าจะได้เจอแค่นี้แหละมั้งนะ ไม่น่าจะได้เจออะไรแล้วแหละนะ โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านไป เอ่อ เอาของไปปลูกที่บ้านกันก่อนแล้วกันนะครับ คืออยากจะลองปลูกเมล็ดพืชดูนะ โอเค อย่างน้อย อี พี นี้เราก็ถือว่าได้สำรวจรอบๆบ้านเรา รอบๆบ้านเราก็นี่ค่อนข้างที่จะ เอ่อ มีสิ่งที่สมบูรณ์แบบเลยนะ ก็แบบว่ามีหมู่บ้านด้วยนะครับ เฟี้ยวมากๆเลย เออ คือตอนนี้เราก็อยากได้ม้า เออ แต่ก่อนจะมืดเราขอม้าตัวหนึ่งได้ไหม เออ มาไว้ที่บ้านเรา ขอม้าสักตัวหนึ่ง ตอนนี้เราขี่ม้าได้แล้วนะ อืม พี่เป็ดอยากขี่ม้ามากๆเลย น้องจ๋า น้องม้าจ๋า เออ ผมอยากเลือกม้าก่อน เลือกม้าก่อน อืม อืม เซนส์ในการเลือกม้าของผมนั้นน่ะเหรอ คือการที่เราเจอเอาตัวนี้แล้วกัน คือผมชอบสีแบบนี้นะ โอเค น้องม้า โอ้ ตัวนี้น่าจะวิ่งไวน่าดูเลยนะ เลือดเขาน้อย เขาน่าจะวิ่งไวหรือเปล่า รักพี่เดี๋ยวนี้ โอ้ย น้องเอ้ย จงยอม โอเค เรียบร้อย แล้วก็จะใส่นี่ไป โอเค อุ้ย วิ่งไวนะทุกคน ไม่ไวเปล่าวะ น่าจะไวหน่อยเนาะ <laughs> โอเค ไป let's go let's go เราจะตั้งชื่อตัวนี้ว่าอะไรดีครับทุกคน อืม ผมจะตั้งชื่อตัวนี้ว่าฮันนี่แล้วกันนะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้เออผึ้งเมื่อกี้นะ ก็เลยแบบว่า คือจริงนะ มันก็ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวหรอก แต่ผมอยากจะตั้งชื่อให้มันว่าฮันนี่นะนะ <laughs> โอเคทุกคน มา เดี๋ยวเราจะทำที่อยู่ให้ฮันนี่แบบชั่วคราวแล้วกัน อืม ผมจะขุดไปสาม สาม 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 โอเค แบบนี้ครับ อ่า ที่ฮันนี่ก็น่าจะพอแล้วแหละเนาะ อืม เดี๋ยวผมไปจับเพื่อนฮันนี่มาด้วยแล้วกัน เฮ้ย อะไรอะ เมื่อกี้มันมีอะไรเกิดขึ้นเปล่าวะทุกคน ทุกคนเห็นใช่ไหม ไม่เห็นหรอกเนาะ อะไรวะ เมื่อกี้มันมันมีอะไรเกิดขึ้นสักอย่าง โอเค แต่ก่อนอื่นเลยผมอยากจะ craft ไอ้เจ้า เอ่อ รั้วมัน craft งี้ปะ อ่า ใช่ ผมไม่อยากต้องการ ผมไม่ต้องการ craft รั้วนะ ผมต้องการ craft มันเป็นแบบนี้มากกว่า อ่า ใช่ใช่ใช่แบบนี้แหละ เพิ่มเพิ่มโอเค สามอัน เรียบร้อย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 มา ฮันนี่ มานี่เร็ว เยี่ยม เยี่ยมร้อย ฮันนี่ อ่า ฮันนี่ พี่ขออันนี้หน่อย อ่านหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวพี่จะพาเพื่อนมา เออ ทุกคนเรามีม้าแล้วว่ะ ค่อนข้างที่จะเยี่ยมยอดกระเทียมดองเลยครับทุกคน นี่ ตอนนี้บ้านเราก็ไม่ค่อนข้างที่จะไม่เหงาแล้ว แล้วก็จะตกแต่งหน่อยแล้วกัน อืม ตรงนี้มันว่างไป ก็เอานี้มาใส่ เหมือนมันเป็นถังไวน์ป่ะ อะไรประมาณนี้ อ่า เป็นถังถังเก็บของ อันนี้ผมจะให้มันเป็น ถังเก็บผลไม้แล้วกันนะครับ อ่า เดี๋ยวอันไหนไม่ได้ใช้ก็เก็บไปก่อน ตอนนี้เราก็กินเนื้อได้แล้วเนาะ โอเคครับ ถ้ามีเสียงหอบหอบอะไรก็ขออนุญาตหน่อยนะทุกคน คือมันเป็นเสียง เอ่อ น้องหมาของผมเองมันร้อนนะนะทุกคน คือบ้านผมก็ไม่ได้ติดแอร์นะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาปลูก เอ่อ แคคตัส อ่า ปลูกได้ด้วยว่ะ แต่เรามีทรายแค่นิดเดียวเอง นี่น่าจะมีทรายอยู่ปะ ไม่มีเลยเหรอ เฮ้ย ไม่นะ โอเค ไม่เป็นไร เก็บ เก็บไปก่อน เฮ้ย เดี๋ยวเราจะเก็บแค่ผลไม้ ไอ้ของพวกนี้เราต้องเก็บไว้ เอ่อ ตรงนี้ โอเค ของพวกแบบว่า ไม่ค่อยได้ใช้ก็จะเก็บไว้ตรงนี้ครับ นี่ เราก็จะวางไว้ ปึ๊บ <coughs> วางสิ ไม่ใช่เปิด โอเค คือผมอยากจะทำห้องนอนให้ตัวเองมากเลยนะ ดูดิ ห้องนอนผมมันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวขออนุญาต <coughs> ทุบก่อนนะฮะ คือมันก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อ ห้องนอนของเรามันก็ค่อนข้างที่จะสบลึกกึกกี้เลยนะแบบว่า <laughs> เออ มันก็ไม่มีห้องนอนนะนะ แบบ เออ แต่ผมก็ชอบแบบโอเพนแบบนี้นะทุกคน แบบว่ามันดูแบบว่าชิลดีครับทุกคนนะ เออ เนี่ยแบบ มองไปก็แบบเห็นแบบว่า อ่า เขาเรียกว่าไงอ่ะ ท้องฟ้าแบบสวยมากครับทุกคนดูดิ เออ สวยจริงนะ เออ แต่ข้างๆก็ <laughs> ก็มี เอ่อ monster มากมายนะครับ คือผมก็ยังไม่ได้ทำบ้านของตัวเองเลยนะจริงๆ ก็มีแค่เนี้ย อ่า แล้วก็มีผักกิน นี่โคตรชิลครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเรานอนแล้วกัน เดี๋ยวเราจะมา อ่า เขาเรียกว่าไง ตกแต่ง อ่า ที่อยู่ของน้องม้าแล้วกันนะครับ โอเค ก่อนจบคลิปแล้วกันนะ ขอตกแต่งที่อยู่ของน้องม้าก่อนแล้วกัน ก่อนแล้วกัน ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมต้องขอขุดอันนี้ไว้ก่อนแล้วกัน นี่ คือผมจะไปเปลี่ยน เอ่อ เจ้าที่อยู่ด้วยเนาะ โอเค ประมาณนี้ก็น่าจะได้ ตอนนี้เราต้องการม้าตัวหนึ่งเพื่อที่จะเอ่อนำมันมาขยายพันธุ์เพื่อเราจะสร้างม้าที่เอ่อสมบูรณ์แบบ โอเค ขอหน่อยพี่ พี่ครับ อย่าดื้อด้าน รักผมเถอะ เยี่ยม let's go boy ไป let's go เราจะกลับบ้านเรากันนะฮะ คือผมว่าผมวิ่งธรรมดาไม่น่าจะไวกว่า แต่คือการขี่ม้ามันทำให้ประหยัดอาหารใช่ไหม แต่ก็ไม่น่าจะเป็นขนาดนั้นหรอกนะ เออทุกคน จริงๆละ โอเค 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 แล้วทำไมผมไม่ทำมันออกมาข้างๆเราที่อยู่ของม้าผมเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตคำนวณแป๊บนึงนะ อุ้ย หรือว่าเราจะทำตรงนี้ดีวะ เออว่ะทุกคน ผมคิดว่าผมจะทำที่อยู่ของม้าผมตรงนี้แล้วกันนะครับ มันจะได้ไม่ไป เออเขาเรียกว่าไง รบกวนที่อยู่ของผมด้วยนะ <laughs> คือถ้าเราไปอย่างนั้นมันก็จะรบกวนที่อยู่ผมเกินไปหรือเปล่านะ ก็เลยแบบว่า อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน โอเค ขุดสาม สาม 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 ว่ามันได้สร้างใหญ่เข้ามาได้ด้วยนะทุกคนนะ เออ ก็ประมาณนั้นเลย เราอยากจะได้แบบว่าที่อยู่ตรงมาใหญ่ๆหน่อย โอเค ข้างในนี้ก็จะพอแล้วทุกคน แล้วก็แบบว่าตกแต่งแบบว่าให้มันแบบว่าอยู่เหมือนม้าอยู่อะไรเงี้ยนะ อุ้ยน่าจะสวยมากเลย ตอนนี้เราเริ่มมีรูปร่างแล้วทุกคน สวยเยี่ยมมากๆ โอเค ประมาณนี้ไหม อยากอยากใหญ่กว่านี้ โอเค โอเค เยี่ยม ประมาณนี้ก็ได้แล้วทุกคน แต่เราจะต้องขุดเพิ่ม ต้องไปขุดไอ้เจ้า เอ่อ ขุดไอ้ดินเพิ่มนะทุกคนนะ โอเค แล้วก็จะให้น้องม้าเขามองวิวทิวทัศน์ได้ด้วยกัน อ่า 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 เรียบร้อย ประมาณนี้สาม สาม โอเค ประมาณนี้ทุกคน นี่ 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 นี่เลย ผมรู้แล้วกระจกที่ผมเอามาจะทำอะไรครับ นี่เลย เดี๋ยวก่อนเลยเราต้องทุบนี้ด้วย โอเค จะเปลี่ยนตรงนี้เป็นพื้น เอ่อ ดินเท่านั้นกัน สาม สาม โอเคคุณ โอเค โอเค อ่ะ ประมาณนี้กันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาวางแบบว่าพวกน้ำด้วยกันนะ อ่ะ แต่ผมก็จะแบบว่าให้พวกหญ้ามันลามเข้ามานะครับ ยัดขุดดินแป๊บนึง โอเคครับตอนนี้เราก็ขุดดินได้มาประมาณหนึ่งแล้ว แต่มันก็ยังไม่พอหรอก แต่จริงๆผมก็พอแล้วแหละ <laughs> จะสมมติจะพอหรือไม่พอกันได้วะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อี พี นี้เดี๋ยวอันนี้ก่อน เดี๋ยวใส่อันนี้ก่อน เฮิบเฮิบ อยากจะใส่ให้มันเต็มอ่ะ อ่า ตรงนี้เต็มเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำแล้วกัน บ่อน้ำนี่ก็ต้องลึกลงไปหน่อย น้องมาเขาจะจมไหมเนี่ย แต่ไม่น่าจะจมหรอกเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะเอามาตกแต่งสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะฮะ อืม อยากจะได้แรตเทิลที่เรามาปักไว้ตรงนี้เนี่ย ขอมาตกแต่งแล้วกันนะ แล้วก็เออคือผมลืมลงถ้ำเลยแหละทุกคน <laughs> ตอนนี้ของเรามีค่อนข้างที่จะน้อยมากเลยครับ ไม่ได้แบบว่าลงถ้ำเลยเลยจริงๆนะฮะ คือแบบ โอเค อยากจะให้มันแบบว่าเหมือนมีสีสันในการ อ่า โอ้ยกดอันผิดมาทุกคน โอ้โหตายแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเอามาหมดเลยแล้วกัน แล้วเราก็จะไป อ่า วางไว้ข้างล่าง เดี๋ยวเดี๋ยวลืมให้ดินมันต่อกันนี่ โอเค ขอบล็อกหนึ่งบล็อกครับ ปึ๊บ แล้วก็จะให้ดินมันแบบว่ามีเชื้อต่อกันมาครับ อ่ะ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วเราก็จะ อ่า เอาอันนี้ อันนี้มากัน มันจะ อ่า อย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้ดีกว่า ให้มันดูเหมือนว่าที่เก็บของของม้านะครับ แล้วก็เอ่อ ปักไว้หน่อย เราจะปักไว้ตรงนี้ เออ อย่างนี้เลยทุกคน แล้วก็อยากจะเอ่อปลูกต้นไม้ไว้ โอเค ตอนนี้ดินมันเห็นไหมทุกคนดินมันเริ่มซึมมาทางนี้แล้วทุกคนผมก็จะทุบตรงนี้ออกแล้วกัน อ่า ประมาณนี้เลยนะครับที่อยู่มาผมเดี๋ยวผมก็จะเอาน้ำมาใส่นะครับ แล้วก็เออคือ อี พี นี้มันยังเอาน้ำมาใส่ไม่ได้แน่นอน <laughs> เพราะว่า เขาเรียกว่าไงอะคือผมก็ไม่ได้ไปลงถ้ำอะครับทุกคน <laughs> ก็เลยนะครับ เดี๋ยว แล้วก็จะมามาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่นะครับทุกคน แล้วก็จะตีคอกออกมาปุ๊บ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 ออกมาตรงนี้ แล้วเราก็จะดูที่ว่าโครงบ้านเราเป็นยังไงตอนนี้ นี่ครับทุกคนบ้านเราอยู่ข้างบน บ้านเราอยู่บนนี้นะแล้วก็มีม้าตรงนี้ครับทุกคน อ่ะ อี พี นี้ก็ต้องจบไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตัดบทละครไทยนะครับ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะครับ ก็ นะครับ โอเค เป็นการฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณน้องคนนึงมากเลยนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ผมทุกคลิปเลย ขอบคุณทุกคน ขอบคุณน้องมากเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนทุกคนด้วยนะครับ ที่ดูคลิปนี้นะครับ แล้วเจอกัน อี พี หน้านะครับทุกคน คือ อี พี นี้เราก็ไปสำรวจมา แล้วก็ได้ม้ามาหนึ่งตัว แล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่เยี่ยมยอดกระเทียมดองมากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับทุกคน บ๊ายบาย อี พี หน้าต้องลงถ้ำแล้วแหละ <laughs> เจอกันครับผม